อึด ถึกและทนมาแล้วครับ ขายตามสภาพ วีออส หนึ่งจุดห้า ตัว G Limited พร้อมปุ่ม Engine Start กระจกไฟฟ้าเบาะหนังสีดำ เครื่อง หนึ่งจุดห้า รหัส หนึ่ง เอ็น แซด เรียกว่า generation ที่ สอง เอาราคาไปเพียงแค่ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ วันนี้เอารถบ้านมาขายกันบ้างนะฮะ ซื้อสดได้อย่างเดียว วันนี้เราก็จะแนะนำให้กับคุณลูกค้าที่อยากจะตัดสดนะครับ เอาแบบงบน้อยๆ แสนต้นๆ วันนี้ถ้าเกิดใครหาอยู่มาดูคันนี้เลยฮะ วีออส ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G โฉมนี้ไม่ได้ขายกันมานานมากนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว limited ด้วย เพราะว่ามันจะได้มาเป็นแบบ push start เดี๋ยวสำหรับในส่วนของสภาพรอบคัน เดี๋ยวเราจะพามาดูกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าขายสดตามสภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรถบ้านที่คุณลูกค้าเอามา turn เดี๋ยวไงลองมาตัดสินใจกับการดูในคลิปนี้ดู อาจจะไปเน้นในเรื่องของตัวโครงสร้างแล้วก็ในส่วนของสภาพตัวรถทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ อันนี้เนี่ยไฟเนี่ย อันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนมานะ มันจะเป็นตัว เหมือนแบบตัวโปรเจคเตอร์ เปิดติดแบบปกติหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหมอกพามาไฟเลี้ยวไฟเบรกทุกตัวติดหมดใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม วีออส Gen เนี่ยถ้าเกิดเรานับกันตาม gen เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า generation ที่สองนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นตัวหน้าใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นต้าตัวนี้แหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างเครื่องยนต์กันบ้าง นี่นะฮะ ตอนนี้คืออ่านสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ ตัวนี้เครื่องเนี่ยจะเป็น หนึ่ง เอ็น แซด Super อี ซี ที แบบ สี่ speed นะครับ เพราะว่าอย่างตัวโฉมเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นเกียร์ ซี วี ที ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ แต่ไอเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดอย่างมันเป็นตัว low เนี่ยมันจะไม่มี เอ บี เอส แต่ถ้าเกิดตัวนี้คือมี เอ บี เอส แจบอยู่หลังตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่อง ถ้าเกิดอย่างเราจะดูเช็คโดยแบบเบื้องต้นเนี่ยดึงอันนี้ขึ้นมาได้เลยเนี่ย การวัดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ยมีนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เขาน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดมันดำมากกว่านี้น่าจะไม่ น่าจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนอันนี้ก็คือยังใสอยู่เลยนะเห็นไหม ยังใสอยู่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพวกเศษ น้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือไม่มีเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเช็คแบบโดยเบื้องต้นได้เลย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเราขายเนี่ยคือเราขายตามสภาพนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นของ สาม เค ตัวนี้ ถ้าเกิดโดยแบบเบื้องต้นเนี่ยอันเช็คตัวระบบไฟแล้ว ถือว่ายังใช้งานได้อีกในระยะยาวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก่อนส่งมอบเนี่ยอันน่าจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับดูเช็คกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกระบบเบรกอะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยวนี้จัดการให้นะครับแล้วก็อาจจะมีการล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดสีให้กับคุณลูกค้าก่อนที่จะมีการส่งมอบแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าเราขายตามสภาพอาจจะไม่ได้มีการเก็บสีหรือเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมไปมากกว่านี้อาจจะขายในสภาพแบบนี้อันนี้คุณลูกค้าหลายๆท่านน่าจะเข้าใจเพราะรถมันราคาเพียงแค่แสนเดียวนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวบอดี้ด้านหน้า เดี๋ยวต่อไปเนี่ยได้ดูตัวด้านข้างกันบ้างคันนี้เนี่ยลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการเปลี่ยนตัวล้อมาเป็นแม็กนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวขอบสิบห้าแล้วก็ยางจะเป็นคินโตะนะครับตัวด้านหน้าเขาก็จะมีการทำสีตัวดิสมานะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ในเรื่องตัวระบบเบรกกับตัวพับเบรกอันนี้ยังเหลือเยอะจงจานก็ยังหนาอยู่เลยนะฮะจานไม่ได้บางนะส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งกระจกมองข้างนะครับโฉมนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวคิ้วกันกระแทกด้านข้างมาให้ทางด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวฝั่งนี้กันบ้างนะครับในตำแหน่งของตัวยางขอบประตูเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวเราดูตรงนี้กันนิดนึง นี่นะตัวรอยเม็ดอาร์ค พวกนี้คือจะเป็นตัวเม็ดอาร์คเดิมนะฮะโครงสร้างเนี่ยตะเข็บด้านข้างนะครับด้านซ้ายด้านขวาอะไรพวกนี้คือจะเป็นตัวเดิมหมดเพราะว่าสีมันไม่ได้มีการเก็บสีไม่ได้มีการพ่นนะอันนี้การันตีเลยว่าเป็นของเดิมแน่นอน แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถคิดในมุมแบบอย่างอื่นได้ด้วยนะเพราะว่าอย่างตัวรถปีศูนย์เก้าโอกาสที่จะเปลี่ยนยางขอบประตูมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ซึ่งนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนที่สองฝั่งนี้กันบ้างถ้าเกิดอย่างตัวในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยอ่าเดี๋ยวนี้อันแกะดูเนี่ยอันนี้เดิมเลย เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้เดิมเลยเป็นแค่ตัวฟงตัวฝุ่นแต่ว่าพวกทรงพวกสีอะไรพวกนี้สีมันแห้งเลยสีมันด้านเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือแบบเดิมเลยนี่ไอตัวจุดสองจุดที่อยู่ในตำแหน่งของตัวตาอ่าตะขอล็อกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมมันจะมีทั้งด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือตรงนี้เราสามารถแกะดูทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราแบบอาจจะงบน้อยหรืออาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากกับในเรื่องตรงนี้ก็สามารถซื้อใช้งานในครอบครัวได้อันนี้เนี่ย วีออส เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะรถก็จะเป็นในเวอร์ชัน generation เก่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ด้วยสาวว่าความที่มันเป็นตัว G เนี่ยมันเลยได้มาเป็นตัวเบาะหนังทั้งในตำแหน่งตอนหน้าแล้วก็ในตำแหน่งตอนหลังพวกที่พักคงพักแขนและพวกนี้ก็มีมาให้ส่วนผ้าหลังคาเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างตอนแรกที่เราดูตอนที่มีการเช็คตัวโครงสร้างเนี่ยเราดูตรงนี้ปุ๊บเราดึงตัวผ้าหลังคาออกเพื่อที่จะดูพวกแบบรอยกระดูกงูนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นผ้าหลังคาแบบของเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแล้วก็พวกกระจกกระจกใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดจะ control จากตรงนี้ก็ได้หรือจะเปิดจากตัวในตำแหน่งตอนหน้าก็ได้นี่นะฮะ มันก็เป็นธรรมดาของ ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับบางทีถ้าเกิดรถที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการใช้มันก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวรถรุ่นอื่นบ้างหรืออาจจะมีการเปลี่ยนประเภทบ้างให้มันตอบโจทย์กับการใช้อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาถูกต้องใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เนี่ยสำหรับอย่างชาวบ้านนะครับหรือว่าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะมีรถไว้ใช้ไปไปส่งลูกไปซื้อกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ในราคาแบบถูกๆประมาณสักแสนเดียวเนี่ยก็แนะนำแบบนี้ซื้อได้เลยคราวนี้เดี๋ยวนี้เปิดดูตอนหลังตรงนี้นิดนึงไอ้ด้านหลังเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดรถมันโดนชนตูดมาเนี่ยมันจะดูจากตรงนี้ได้ทั้งหมดหรือว่ารถมันจมน้ำมาอะไรเงี้ยมันก็จะดูจากตรงนี้ได้ทั้งหมดไอ้ตัวซอกฝาท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากตัวหัวน็อตเนี่ยอันนี้เดิมเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะไม่เคยเห็นตรงนี้นะอันนี้มันน่าจะเป็นในเฉพาะเกี่ยวกับตัว G มันเลยมีมาให้เพราะว่าอย่างปกติคือมันจะไม่มีถ้าเกิดเราเปิดออกมาเนี่ยไอ้ตัวผ้ากำมะหยี่เนี่ยมันจะไม่มีมันจะเป็นตัวรอยกระดูกงูเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่พวกซิลลงซิลเลอร์อะไรพวกนี้เดิมหมดเนี่ยนะฮะ เดิมๆสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวคันนี้ดันให้ดูในตำแหน่งตอนหลังฝั่งนี้กันบ้างอันนี้ยางอะไรสำรองมีมาให้ แต่น่าจะไม่ใช่เป็นตัวยางใหม่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราดูตอนหลังเนี่ยเราดูฝั่งนี้ นี่เลยนะซิลลงซิลเลอร์คราบยานงยาแนวทุกอย่างเดิมหมดนะครับแต่ในเรื่องตัวการทำความสะอาดเดี๋ยวนี้จัดการให้ไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้เราทำให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนรถแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นปีใหม่อะไรมากนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เข้าใจเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างที่จะมองมาหลายท่านนะครับแต่เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวรถเนี่ยเราขายตามสภาพและรถมันมีแค่คันเดียว สำหรับอย่างบางทีเราอาจจะต้องการรถแบบตัดสดไปเลยไม่อยากจะเฟนให้มันเสียในเรื่องตัวดอกเบี้ยก็ลองมาดูเป็นตัวแบบนี้ได้ก็ถ้าเกิดใครเคยใช้ วีออส มาก่อนก็น่าจะทราบกันดีว่าเครื่องตัวนี้เป็นอีกตัวที่แบบทนมากสำหรับในตระกูล หนึ่ง เอ็น แซด นะทนมากๆสำหรับตัวนี้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัว body รอบนอกนะฮะก็จะมีในส่วนตัวการใช้งานมาในระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยต่อไปแอมพาเข้ามาดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับโดยที่ว่ามันเป็นตัว G เนี่ยอย่างที่เราลองสังเกตดูก็คือมันจะมีแอร์แบ็กเพราะว่าถ้าเกิดอย่างโฉมเนี่ยจำได้เลยถ้าเกิดอย่างพวกแบบตัวโลเนี่ยมันจะไม่ได้มีแอร์แบ็กมาให้นะ วีออส บางตัวเนี่ยนะครับแต่เนี้ยก็คือจะมีเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วก็สำหรับเรือนไมล์เนี่ยก็คือยังเป็นในแบบ original เลยจะอยู่ตรงกลางของตัวคอนโซลนี่แบบนี้เห็นไหมฮะแล้วก็เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลตัวนี้คงเครื่องทุกอย่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบให้ดูนะ ตัดที่ หกพันห้าร้อย รอบนะครับทุกอย่างเนี่ยคงเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใช้งานได้ตามปกติการเข้ากงเข้าเกียร์อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะฮะจะเล่นเป็นแบบตัว manual เกียร์ low มาสองมาสามในกรณีเราขึ้นเขาหรือว่าอะไรพวกนี้อันนี้คือใช้งานได้หมดนะฮะส่วนคราวนี้เนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวเครื่องเล่นแบบธรรมดานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลอง test ตัวระดับเสียงดิ อันนี้ก็คือใช้งานได้หมดสำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยนะครับมันเป็นรถที่เราอาจจะไม่ได้ต้องมาซีเรียสอะไรกันในเรื่องตัวการซ่อมกับมันมากเพราะว่าอย่างที่ว่าฮะอันอยากให้ดูในบริบทแบบเต็มๆแบบนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยเราขายแต่พวกรถปีใหม่ๆเนี่ยรถในลักษณะแบบนี้มันเลยไม่ค่อยได้มีแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติออกจากร้านที่ขายแต่รถปีใหม่ๆกับเป็นรถตัวปีศูนย์เก้าอย่างเงี้ยอันนี้คือมันสามารถน่าเชื่อถือได้คอนโซลไม่มีแตกนะฮะหงแห้งสีแตกร้าวอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็จะมีเก๊เก็บของคราวนี้ตัว วีออส เนี่ยมันมีไอ้นี้ Engine Start เนี่ยนะ สำหรับตัวนี้คือมี Engine Start ก็น่าจะเป็นคันแรกเลยที่อันเคยรีวิวนะเพราะว่าอย่างปกติถ้าเกิดเป็นตัว Engine Start สำหรับตัวโฉมใหม่เนี่ยอันเคยรีวิวแต่ถ้าเกิดโฉมเนี่ยไม่เคยนะครับมันเป็น หนึ่งจุดสอง ตัว G แล้วก็ระบบองค์ระบบแอร์อะไรพวกนี้อันนี้คือเย็นนะ อันนี้คือแอร์เย็นเลยนะปรับระดับความแรงแอร์ปรับพวกน้ำยงน้ำยาอะไรพวกนี้ได้ตามปกติเหมือนเดิมเหมือนกับตัวรถทั่วไปนะครับเอาไว้ง่ายแบบนี้แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบ multi แต่เนี่ยถ้าเกิดกดเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยคือกดไม่ได้ นะครับอันนี้ก็บอกให้ทราบตามตรงนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้ก็มาปรับจากอันนี้เอาก็ได้ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างพวกตัวกระจกจะให้มาเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยนะแล้วก็พวกพับมองคงมองข้างอะไรพวกนี้ก็ไฟฟ้าหมดแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำก็จะมีในร่องรอยการแตก นะครับสำหรับตัวเบาะหนังแต่มันไม่ได้มีการขาดหรือว่ามีการทะลุไปถึงในตัวเนื้อผ้าตัวเบาะนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาเพราะว่ารถมันมีการใช้งานมาปีศูนย์เก้ากับไมล์แสนห้าเราปัดขึ้นไปก็ได้นะเป็นตัวไมล์แสนหก ถ้าเกิดนับกันตามระยะหรือในการใช้งานต่อปีต่อปีเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับสำหรับตัวนี้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของบอดี้ด้านนอกที่เราดูกันไปแล้วก็ภายในที่เราดูดูอยู่ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสฮะสำหรับคนที่ไม่ได้แบบคิดมากหรือสำหรับคนที่ต้องการรถแบบในราคาถูกๆแต่ว่าใช้งานได้แบบดีๆนะครับสำหรับตัวปีศูนย์เก้าคันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถและก็บอกราคา วีออส คันนี้กันดีกว่าไปกันเลยครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวรถอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ต้องใช้คำว่าขายตามสภาพนะครับตัวนี้อันก็ไม่ได้มีการเน้นอะไรมากนะฮะคุณลูกค้าครับเราเน้นได้ว่าสำหรับคนที่ต้องการเน้นในการใช้รถส่วนพวกนี้เรื่องของภาษีพรบอะไรพวกนี้เราก็จัดการให้หมดสำหรับตัวนี้เนี่ยรถบ้านถ้าเกิดซื้อสดก็คือไม่มีแวตนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปีศูนย์เก้า วีออส ไมล์แสนหกเกียร์ออโต้ตัว G นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังดูอยู่ตอนนี้สนใจ วีออส สีบรอนซ์คันนี้สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างที่วิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาก็ได้หรือไม่งั้นเอาแบบนี้นะฮะจะมาลองขับดูก่อนก็ได้นะครับจะมาลอง test drive ดูก่อนหรือจะมาดูตัวจริงที่ร้านก่อนอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนจากกันนั่นคือขายตามสภาพไม่ได้มีการเก็บไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มอันนี้อันเน้นเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องมีการบอกในคลิปนี้หมดอยู่แล้วเป็นที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวไงเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ